สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้คุณยายพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนะคะ มีตัวเหนี่ยวนะคะนี่ พอซื้อพอหาได้ค่ะ มีเหนียว ตัวเหนียว ยัวเยียยัวเยียเลยจ้า แล้วก็มีเห็ดไข่นะคะเพื่อนๆ เห็ดไข่ก็ยังออกเนาะจ้ะ ออกดีดีเพราะว่าฝนดีจ้ะปีนี้ ฝนดีแล้วแดด ฝนดีแล้วแดด ก็เป็นเชื้อทำให้เห็ดเกิดง่าย อันนี้แมงลูกอ๊อดตัวเล็กๆนะจ๊ะ กับปูนานึ่งเนาะจ้ะ กับเพื่อนๆก็มีอาหารอีสานมากมายหลายอย่างจ้ะ ถั่วฝักยาวจ้ะ ฝักกะยาวยาวอีหลีดอกจ้ะเพื่อนๆ เดินกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เนื้อแดดเดียวจ้ะ เนื้อแดดเดียวขายเป็นจานเป็นจานเนาะจ้ะ คุณยายก็พาเพื่อนๆมาเดินเพลินๆจ้ะ อันนี้บวบจ้ะ ลูกบวบเนาะจ้ะเพื่อนๆ ใครจะเอาไปผัดไปต้มไปแกง แวะมาเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ ต่อไปก็ดักแด้นะคะเพื่อนๆ ดักแด้เป็นอะไรที่อร่อยค่ะ คุณยายก็ชอบกินนะคะ อันนี้ข้าวต้มเทียนนะคะเพื่อนๆ ข้าวต้มเทียนแล้วก็ถั่วคั่วค่ะ อันนี้แมงแคงค่ะเพื่อนๆ แมงแคงน้อยจ้ะเพื่อนๆ นี่คือแมงจี้ซอนค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดเคยกินแมงจี้ซอนคะ ชอบอยู่บ่คะ มักอยู่บ่ แล้วก็ฝักบัวนะคะ เพื่อนบอกว่าเก็บมาสดๆแม่ค้าบอก อันนั้นเขียวๆคือผักสะเงง อันนี้ข้าวเม่า ถั่วคั่วแล้วก็หมัก หมักเม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ หมักเม่า อันนี้ฝักบัวจ้ะ อันนี้ฝรั่งกิมจูไส้แดงนะจ๊ะ เพื่อนๆ สีสวยๆจ้ะ เพิ่นสับไว้เป็นถุงก็มีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะเพื่อนๆทุกคน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ